เอ๋มิราเล่าสาเหตุทำหน้า เรียกได้ว่าสวยปังเหมือนกับเป็นคนใหม่เลยล่ะค่ะสำหรับเอ๋มิรา เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ตัดสินใจทำศัลยกรรม ไม่ว่าจะทำจมูก ทำตา และทำคาง ซึ่งหลังจากที่ทำออกมาแล้วก็ทำเอาหลายคนชมรัวๆเลยว่าสวยมาก เพราะหน้าดูเปลี่ยนไปเลย แถมยังดูเหมือนสาวลูกครึ่งอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งการทำศัลยกรรมในครั้งนี้มาจากนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเป็นคนแนะนำ และเอ๋ก็มีใบหน้าต้นแบบตอนไปทำด้วยนั่นก็คือนางเอกสาวคนดังอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ล่าสุดเอ๋ได้เปิดใจถึงเรื่องทำศัลยกรรมกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวี โดยอัปเดตว่าการไปทำศัลยกรรมครั้งนี้คือทำตาจมูกและคาง ถือว่าเป็นการโมหน้าใหม่ยกเซต โดยจุดเริ่มต้นที่ไปทำเพราะอาจารย์ประจักษ์ชัยเห็นหน้าตนเอง แล้วทักหน้าว่าตนเองผอม ซึ่งตนเองก็คิดเหมือนกันว่าหน้าตัวเองตอบ อาจารย์ประจักษ์ชัยเลยแนะนำว่าทำศัลยกรรมเสริมสวยไหม ในตอนแรกตนก็คิดว่าแค่จะมาฉีดหน้าเฉยๆ แต่พอถึงคลินิกคุณหมอก็แนะนำว่าให้ทำตา จมูกและคาง ตอนแรกตัวเองก็รู้สึกกลัว เพราะไม่ได้ตั้งใจจะมาทำตั้งแต่แรก แต่พอคุณหมอบอกว่าทำแล้วชีวิตจะดีขึ้น ตนเองก็คิดแค่ว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด จึงได้ตัดสินใจทำ โดยมีแบบอย่างให้หมอดูคือใบหน้าของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และทรงจมูกของตนเองที่ทำมา คือทรง slope ปลายพุ่ง และหลังจากทำหน้าเสร็จก็ภูมิใจกับหน้าใหม่ แม้แต่ยายที่บ้านยังตกใจว่าไปทำอะไรมาจำหน้าไม่ได้ ซึ่งตอนแรกตนก็มีความกังวลอยู่ เพราะเคยเห็นคนอื่นๆไปทำแล้วไม่สวยก็มี อีกทั้งคุณหมอก็ยังมาพูดอีกว่าเคสการทำศัลยกรรมของตนเองนั้นยาก ใช้เวลาตั้งแต่บ่ายสองถึงสามทุ่มครึ่ง แต่หมอก็บอกว่าถึงแม้จะยากแต่ทำแล้วจะสวย เรียกได้ว่าแม้จะเป็นเคสที่ยากและต้องใช้เวลานาน แต่ก็ทำออกมาแล้วสวยปังเลยล่ะค่ะ ซึ่งหน้าต้นแบบของเอ๋ก็คือใบเฟิร์น จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงทำออกมาสวยและดูละมุนแบบนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหน้าของสาวใบเฟิร์นนั้น มักจะถูกนำไปเป็นหน้าต้นแบบตอนทำศัลยกรรมอยู่หลายครั้งเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะทรงจมูกและปากของเธอ เรียกได้ว่าสวยจนเป็นต้นแบบได้เลย เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้สาวเอสวยปังและมีงานเยอะๆแบบสาวใบเฟิร์นเลยนะคะ